สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk five minutes a day to beat your yesterday รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง wealth ทั้ง ห้า ด้วยเวลาเพียง ห้า นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้ อี พี ที่ หนึ่งร้อย บทเรียนจากอดีตผู้บริหารบริษัท Merrill Lynch และภารโรงผู้ใจบุญครับ คนสองคนที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คืออยู่ใน อี พี ก่อนหน้านั้นนะครับ ทั้ง อี พี ที่ เก้าสิบแปด แล้วก็ เก้าสิบเก้า ครับ คนซ้ายก็คือ ริชาร์ด ฟาสโคนครับ คนขวาก็คือโรนัลด์ รีดนะครับ ภารโรงผู้ใจบุญนั่นเอง ซึ่ง ห้า เดือนก่อนที่โรนัลด์ รีดจะทิ้งสมบัติการกุศลของเขานะครับ ให้กับสถานให้กับโรงพยาบาลนะครับ ให้กับการกุศลเนี่ยนะฮะ บ้านของริชาร์ด ฟาสโคนนะฮะ ที่ซึ่งแขกเนี่ยนะฮะ จดจำได้ว่ามันเป็นความตื่นเต้นของการรับประทานอาหารและการเต้นรำ อยู่บนพื้นที่ที่สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำที่อยู่ภายในบ้านได้ ก็ถูกประมูลขายทอดตลาดไปด้วยราคาที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่บริษัทประกันประเมินไว้ครับ โรนัลด์ รีด นะครับ เป็นคนที่มีความอดทนฮะ ส่วนริชาร์ด ฟาสโคนนั้นจะว่าไปก็เป็นคนโลภครับ นั่นก็คือสาเหตุทั้งหมด ที่ทำให้การศึกษาจำนวนมากถูกด้อยค่า และทำให้เกิดช่องว่างระหว่างคนทั้งสองคนนี้ บทเรียนนี้ผมไม่ได้ สอนให้คุณเป็นเหมือนกับโรนัลด์มากขึ้นนะฮะ และก็เป็นกับเหมือนกับริชาร์ด ฟาสโคนให้น้อยลง แม้ว่านั่นจะเป็นคำแนะนำที่ไม่เลวก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรื่องราวเหล่านี้ก็คือความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องการเงินของพวกเขาครับ หากเป็นในอุตสาหกรรมอื่นๆ จะมีใครบ้างไหมที่เรียนไม่จบมหาวิทยาลัย อย่างโรนัลด์ รีดคนขวานะฮะ ที่ไม่ได้รับการฝึกอบรมไม่มีพื้นฐานทางการ ใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ ไม่มีประสบการณ์อย่างเป็นทางการ นะครับ และไม่มี connection ที่จะสามารถทำได้ดีกว่าใครบางคนที่ได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด ได้รับการฝึกอบรมที่ดีที่สุด และมี connection ที่ดีที่สุด อย่างริชาร์ด ฟาสโคนคนซ้าย คนเขียนบอกว่าผมแทบจะนึกไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียวครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะนึกถึงเรื่องราวของโรนัลด์ รีดผู้กำลังผ่าตัดหัวใจได้ดีกว่าศัลยแพทย์ผู้ถูกฝึกมาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด หรือออกแบบตึกระฟ้าได้เหนือกว่าสถาปนิกผู้ถูกฝึกมาอย่างดีที่สุด มันไม่มีวันที่จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าของภารโรงคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีกว่า วิศวกรนิวเคลียร์อันดับต้นๆของโลก คือผู้เขียนเขาต้องการจะสื่อให้เห็นง่ายๆนะครับว่าคนที่เป็นภารโรงเนี่ยก็อาจจะทำเรื่องหมอได้ไม่ดีหรอกฮะมันเป็นวิชาชีพเฉพาะทางใช่ไหมครับ เป็นสถาปนิกก็คงยากอะครับ หรือแม้กระทั่งว่าจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าวิศวกรได้ดีกว่าใช่ไหมฮะ แต่ สิ่งที่โรนัลด์ รีดทำได้และทำได้ดีกว่าริชาร์ด ฟาสโคนกลับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับการลงทุนครับ ความจริงที่ว่าโรนัลด์ รีดสามารถอยู่ร่วมกับริชาร์ด ฟัสโกนได้นั้นมีคำอธิบายอยู่สองประการครับ ประการที่หนึ่งก็คือผลลัพธ์ทางการเงินนั้นถูกขับเคลื่อนด้วยโชค ความพยายาม และความฉลาดส่วนบุคคล นั่นคือความจริงระดับหนึ่ง และหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงมันในรายละเอียดเพิ่มเติมในข้างในบทข้างหน้านะครับ หรืออีกประการหนึ่งเป็นประการที่สอง และผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดามาก ก็คือความสำเร็จทางการเงินนั้นไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบตรงไปตรงมา หรือที่เราเรียกว่า hard skill นะฮะ หรือ hard science ก็ได้นะฮะ แต่มันคือทักษะทางด้านอารมณ์ และก็การบริหารจัดการความคิด หรือที่เราเรียกกันว่า soft skill ที่ซึ่งพฤติกรรมที่คุณทำนั้นมีความสำคัญมากกว่าสิ่งที่คุณเคยรู้ครับ ผมเรียกทักษะแบบนี้ว่าจิตวิทยาทางการเงิน วัตถุประสงค์ของหนังสือเล่มนี้คือการใช้เรื่องราวสั้นๆ เพื่อทำให้คุณเห็นว่าทักษะทางด้านอารมณ์และการบริหารจัดการความคิดนั้นมีความสำคัญมากกว่าทักษะวิชาการทางการเงิน ผมจะเขียนมันออกมาในรูปแบบที่จะช่วยให้ทุกๆคนนั้น นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ตั้งแต่รีดจนถึงฟัสโคน และทุกๆคนที่อยู่ระหว่างนั้น สามารถที่จะตัดสินใจทางการเงินได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะผมตระหนักได้ว่าทักษะนี้ถูกด้อยค่าอย่างมาก วิชาการทางการเงินนั้นถูกสอนกันอย่างล้นหลามครับภายใต้สาขาวิชาที่เรียกว่าคณิตศาสตร์ ที่ซึ่งคุณสามารถใส่ข้อมูลลงไปในสูตรการคำนวณและสูตรนั้นจะบอกคุณว่าคุณควรจะทำอะไร และมันก็สันนิษฐานว่าคุณจะลงมือทำไปตามนั้น สิ่งนี้เป็นความจริงในเรื่องของการเงินส่วนบุคคล ที่ซึ่งมีคนบอกกับคุณว่า คุณควรมีเงินสำรองฉุกเฉิน หก เดือน และก็ออมเงินสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนที่คุณมี มันเป็นจริงครับในเรื่องของการลงทุน ที่ซึ่งคุณรู้ประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์นะครับ ที่แน่นอนระหว่างอัตราดอกเบี้ย แล้วก็การประเมินมูลค่า และมันก็เป็นจริงในเรื่องการเงินทางธุรกิจ ที่ซึ่ง ซี เอฟ โอ สามารถวัดต้นทุนนะครับของเงินทุนได้อย่างแม่นยำนะครับ ซี เอฟ โอ ก็คือ Chief นะครับ Financial นะครับ Organization นะ คล้ายๆ ซี อี โอ นะฮะ แต่ว่าเป็น ซี อี โอ ทางด้านการ การเงินคือด้านบัญชีนะ คือหัวหน้าแผนกบัญชีของบริษัทนั่นเองนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายหรือสิ่งที่ผิดนะครับ แต่การที่คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร หรือต้องทำอย่างไร มันไม่ได้บอกคุณเลยนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นในหัวของคุณในเวลาที่คุณพยายามที่จะทำมัน อันนี้เป็นบทสรุปที่ดีนะครับของเนื้อหานะครับของสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ชายสองคนนี้นะครับ คนผู้ซึ่งรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างอย่างคนซ้ายนะครับ แต่กลับทำไม่ได้ตามนั้นนะฮะ เหมือนวิชาคณิตศาสตร์นะฮะ รู้อยู่ดีครับว่ามันจะต้องออมเงินเท่านี้ลงทุนหุ้นตัวนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันทำพอมัน action มันทำยากนะฮะ คล้ายๆกับเรื่องวินัยใช่ไหมครับ คือเรารู้อยู่แล้วครับว่าการลดความอ้วนต้องลดยังไง แต่เวลาจะลดจริงนี่มันยากแสนยากครับ นั่นคือบทเรียนที่เกิดขึ้นของผู้ชายทั้งสองคนนี้นะครับ ที่อยากให้ทุกคนได้ดูไว้เป็นบทเรียนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด เหมือนกับที่ คนด้านซ้ายหรือริชาร์ดฟาสโคนพลาด ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืม Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอทุกคนมีความสุขในการสร้าง wealth สวัสดีครับ